สวัสดีค่ะ <laughs> ดีใจอะค่ะ เพิ่งเปิดเจอ YouTube นะคะ ผ่านแล้วนะคะได้ 4,230 ชั่วโมงแล้วค่ะ เย้ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามนะคะกับทุกคนนะคะกับขอบพระคุณทุกๆคนนะคะสำหรับ ที่ติดตามตุ๊กซ่าไหระเบิดนะคะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ทำให้ตุ๊กซ่าผ่าน ก็จะสมัครเอา AdSense นะคะทำก็ไม่ค่อยเป็นนะคะ ตอนนี้ก็กรอกอยู่นะคะ กรอกที่อยู่อยู่นะคะ ชานเมือง
คือตุ๊กซ่าจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ คือไม่รู้จะพูดยังไงว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ
เมือง เขตเหรอคะเขตดุสิต
เพราะว่า สดจริงๆค่ะ
เติบเธอมานั่งใกล้ๆฉันสิเผื่อฉันกรอกไม่ถูก
คือตื่นเต้นแล้วสั่นไปหมด เราไม่คิดว่า
แขวง
มันจริงเหรอเนี่ยมันผ่านแล้วนะ
0462 14ดุสิตคอนโดมิเนียมพระราม 5 แขวง
4,439 ชั่วโมงผ่านแล้วนะ
นครชัยศรี
การที่ตุ๊กซ่าสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องเติบนะคะ
กรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์
น้องชายที่แสนดีนะคะ ช่องสอดส่องที่เป็น
10300
ครูสอน
ชานเมือง
แนะนำวิธีการทุกอย่างนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณช่องพี่ต้นข้าว Channel นะคะ ที่ แนะนำการทำคลิปนะคะ ให้คลิปปังๆนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ นอกจากนั้นก็ต้อง
หมายเลขโทรศัพท์
ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็น
09
แรงใจนะคะ อาจจะไม่ได้กล่าวชื่อทั้งหมดนะคะ แต่ ทุกคนนะคะที่
สั่นไปหมดแล้วเพื่อนๆ
คอยอยู่เบื้องหลังตุ๊กต้องกราบขอบคุณมากๆนะคะ ในขั้นนี้นะคะก็คือ เมื่อเขาชั่วโมงเราผ่านแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีปุ่มข้างล่างนะคะ ให้กดว่าเข้าร่วม พอเราเข้าร่วมนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่1นะคะ
ส่งเลยไหม
ส่งเลย
แล้วก็จะอ่านข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube นะคะ
หรือเราไปที่ศูนย์ความช่วยเหลือดู
เราก็อ่านไป
ชัวร์ไหม
จากนั้นนะคะก็จะ
ก็ดู
ส่งเลยนะ
มีให้เลือกนะคะว่าเรา
เออกรอกถูกยังก็เช็คดูว่ามันถูกไหม
ถูก
จะเปิดสร้างรายได้กับ YouTube ไหมนะคะ เราก็เลือกตรงเปิดสร้างรายได้กับ
ชื่อที่อยู่
YouTube
เบอร์โทร
แล้วก็กดยอมรับนะคะ
ก็ส่ง
จากนั้นก็จะมาสู่ขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2เนี่ย เขาก็จะให้กรอกชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรนะคะ ตอนนี้ที่กรอกนี่ก็คือในหัวแบบเบอร์คือรู้แต่ว่าแบบ คือ
ได้เบอร์โทรถูกยัง
ก็แบบงงๆอ่ะนะคะ ตื่นเต้นนะคะ เขาเรียกว่ากรอก AdSense นะคะ เพื่อที่จะให้ระบบไปประมวลผลนะคะ ซึ่งระบบก็จะใช้เวลาประมวลผล 2-3 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะเรียบร้อยในขั้นตอนนี้ ถึงจะไปผ่านถึงขั้นตอนที่3นะคะ คือดูแล้วดูอีกเช็คให้แน่ว่าถูกไหมนะคะ
กำลังเปลี่ยนเส้นทางไปยัง host
คืออยากจะพูดให้ทุกคนฟังแต่ตอนนั้นน่ะพูดไม่ออกนะคะ
จุดๆเรากำลังเปลี่ยนเส้นทาง ซึ่งเป็น ที่ที่คุณจะตั้งค่าต่อและเริ่มใช้ AdSense ได้หากระบบไม่ได้เปลี่ยนเส้นทางภายใน
คืองงแบบตื่นเต้นแล้วมันสดจริงๆมัน เรียวจริงๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่
2-3 วินาทีโปรดคลิกเปลี่ยนเส้นทางนี่เหรอ
อยากจะให้ทุกคนแบบ
ค่ะ
เห็นนะคะว่าแบบพอมันผ่านยังไง คือเราก็ยังไม่เคย
อันเนี้ยเขาขึ้นบอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ
เห็นคลิปใครที่จะเอาคลิปสดๆมาให้ดูว่าเฮ้ยมันผ่านอย่างนี้นะ มันต้องกรอกอย่างนี้นะ
ก็
มีแต่คนบอกว่าผ่านแล้วชั่วโมงผ่านแล้ว
รอการตรวจสอบ
แล้วก็ต้องกรอกแล้วก็ต้องรออีเมลจาก
จะตรวจสอบว่ามีเนื้อหาสอดคล้องกับนโยบายการสร้างรายได้ YouTube ขั้นตอนนี้จะดำเนินการโดยอัตโนมัติหลังจากที่คุณ
YouTube แต่เราอะ ไม่เคยไงคะ แล้วทีนี้พอเราเคยเราก็เฮ้ย
ทำ2 ขั้นตอนแรกเสร็จสมบูรณ์แล้วการตรวจสอบ
เฮ้ยเฮ้ยแบบถ่ายถ่าย
การสมัครอาจล่าช้าเนื่องจากสถานการณ์โลกล่าสุด
ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูด้วยถ่ายให้แบบ ทุกคนได้ดูด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบอาจจะแบบพูดแบบไม่ได้เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แต่ก็คือสรุปว่าถ้าคุณ
ก็เรียบร้อย ก็รอ
ครบเข้าไปนะคะ ได้ 4,000 กว่าชั่วโมงระบบก็คือจะ
รอการตรวจสอบ
เรียกพี่แว่นขึ้นมาเขาบอกว่าถ้าเกิดใคร
บอกมาเลยแล้วเขาก็จะมีช่องด้านล่างนะคะว่าแบบ
ได้เปิดรายได้จะเห็นรูปพี่แว่นนี่ผมจะโชว์รูปพี่แว่นให้เพื่อนดูนี่
ให้กดเข้าร่วมนะคะ ดูสีหน้าของตุ๊กซ่าก็จะเครียดมากนะคะ
คนนี้แหละ
เครียดยิ่งกว่าทำคะแนนสอบอีกนะคะ
ถ้ามีเปิดได้ก็จะเจอพี่แว่นนะคะ
คือในภาพนี้ก็จะเห็นแบบว่าถ้าได้ถ้าถูกก็จะเห็นพี่แว่นนะคะ
พี่แว่นก็จะพูดเรื่องโคโรนาให้ฟังนะครับ ใครอยากฟังก็ลองฟังดูเพราะว่าอาจมีปัญหาเรื่องโคโรนาก็เลย
ก็คือเนี่ยเข้ามาถูกทางแล้วนะคะ ก็ขอบ
อาจจะตรวจสอบกัน
พระคุณทุกท่าน
ช้าหน่อย
ช้าหน่อย
นะคะ เดี๋ยว EP นี้ก็คือ
เจ้าหน้าที่ YouTube อาจจะ work at home อยู่
work at home ไม่เป็นไรค่ะเรารอได้นะคะ
มาแจ้งว่าตุ๊กซ่าผ่านแล้วนะคะ ก็กำลังดำเนินการตามขั้นตอนอยู่นะคะ
ที่สำคัญคือ อย่ากรอก เบอร์โทรกับที่อยู่ผิดก็พอ
และถ้าครบขั้นตอนที่ 3 เมื่อไหร่นะคะ
ถ้าเรากรอกที่อยู่ทำยังไงอะคะ
ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกว่าเป็นยังไงนะคะ
ก็เข้าที่อื่นนะก็ต้องไปแก้ไขก็ ยุ่งยากอีก
ก็ต้องยุ่งยากใช่ไหมคะ
วันนี้ก็ต้อง
ก็เริ่ม ยืนยันตัวตนใหม่
กราบลาทุกท่านไปก่อนนะคะ
ก็ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่ถ้าไม่ได้
คือผลเนี่ยคือเพิ่งกรอกไปค่ะก็ต้องรอประมาณ
แต่เราก็กรอกถูกนะ
ก็แล้วแต่นะกรอกถูกกรอกผิดก็ไม่รู้เลยเหรอ
3 ชั่วโมงก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ
มั่นใจว่าถูกก็ถูก
<laughs> ก็มั่นใจค่ะมั่นใจเดี๋ยวถ้าผล
คือระบบกำลัง ดำเนินการอยู่นะคะ
ดำเนินการเป็นยังไงนะคะตุ๊กซ่าก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะตอนนี้ก็
ยังไงเดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงตุ๊กซ่าก็จะมาบอกเพื่อนๆอีกทีนะคะ
มี 3ขั้นตอนนี้นะคะ
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ
แล้วก็
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
รอฟังผล
รอฟันผล โอเคเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ